สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่อง Time Mazine เองนะครับตอนนี้เราอยู่ในในคลิป walking นะครับไปวิทยาลัยหนึ่งวันนะครับผม ตอนนี้รถแท็กซี่ของลุงซามา มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับตอนนี้ วันนี้ ปกติเมื่อทุกเช้าส่ง ส่งผมทุกเช้าที่วิทยาลัยทุกเช้านะครับผม เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้ถึงเดี๋ยวผมจะรอตรงนี้นะครับผมผมจะเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณเอ่อ หกโมงสามสิบห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะออกเดินทางไปที่วิทยาลัยแล้วนะครับ ถ้างั้น ไปเลยพร้อมๆกันเลยครับผม เอาละครับแต่ตอนนี้ครับผ ก็มาถึงที่นี่เลยครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนาบริหารธุรกิจนะครับ โอ้โห บรรยากาศสดใสสดใสมากเลยนะครับเดี๋ยว ไปถามเพื่อนกันเลยดีกว่านะครับ อ้าวอ้าวน้องมาแล้วครับ สวัสดีครับผมนี่ครับผมเล่นน้องครับ สวัสดีทักทายคุณผู้ชมนะครับ น้องครับว่าวันนี้ เออมาน้องครับมาทำวิทยาลัยเรื่องอะไรครับผม
มาเรียน
อ๋อเรียนเฉยๆเนี่ยนะครับ น้อง ถ้าอย่างนั้นก็พูดภาษาญี่ปุ่นเป็นหรือเปล่าครับ อ๋อ ยังไม่ได้เรียนญี่ปุ่นเลย
อย่าลงนะ
บ๊ายบายทุกๆคน ฝากติดตามด้วยหรือเปล่าผมวันนี้ผมมาโปรโมทช่องนะครับ โปรโมทโปรโมทให้ผมหน่อยนะครับ
ทำไม่เป็น
อ๋อ เดี๋ยวผมไปสอนนะครับ เอาคนต่อไปนะครับ อ้าว เจอแล้วครับ ครับ อ้าว ฮัลโหล ชื่ออะไรครับ
ชื่อโฟกครับ
อ๋อ คุณโฟและอีกคนหนึ่งนะครับ
ชื่ออายค่ะ
อ๋อ ผมมาโปรโมทช่องนะครับ วันนี้มา วันนี้เป็นรายการ Walking ตะลุยวิทยาลัยนะครับผม อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับผมอ๋อวันนี้รู้สึกภูมิใจ อ๋อ ที่นี่คือโรงอาหารนะครับ แต่ไม่ใช่โรงอาหารแต่เป็น แต่เป็นไวท์คาเฟ่ Wish Love ดูนี่ ร้านสะดวกซื้อนะครับ อาจารย์มาแล้ว เอ้าอาจารย์สวัสดีครับอ๋ออ๋อวันนี้มา
สวัสดีค่ะ
ผมมา walking ตะลุยวิทยาลัยครับผม
อ๋อ ค่ะ
อ๋ออย่าลืมช่วยติดตามผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ตอนบนช่องนี้นะครับ สวัสดีครับอ๋อแนะนำตัวหน่อยขอเออแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเมธาพัฒน์ครับ
เออแล้วอีกคนนึงล่ะครับ
เชื่อมก่อนค่ะ
อ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะครับผม
ดีครับ
ขอวันนี้ตั้งใจเรียนทุกคนด้วยนะครับ อ้าวคุณป้าครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ On.
ก็วันนี้ มาโปรโปรโมทช่องให้ผมหน่อยนะครับ
ได้ครับผม
วันนี้ก็ ที่ร้าน Wish Love มีอะไรขายนะครับ
อ่ามีทุกอย่างเลย
โดยเฉพาะขนมเหรอครับ
ใช่ ขนมขบเคี้ยว
ทั้งรวมถึงบะหมี่ถ้วยด้วยครับผม
ใช่
รวมไปถึงเครื่องดื่มกับไอศครีมนะ
อร่อย ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมขอนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อโดยเป็นการอุ่นเครื่องได้ไหมครับ
ได้ครับ
One hour later.
อ้าวเรามาถึงห้องห้องประจำห้องอาจารย์บีมซะเลยนะครับ เดี๋ยวว่าแต่ว่าวันนี้นะครับ อาจารย์บีม ให้พวกเราต้องทำงานนะครับ เป็นงานโปรเจกต์นะครับ ตอนนี้ แล้วเพื่อนที่เหลือกำลังจะมาเลยนะครับ เดี๋ยวรอ พออาจารย์บีมมาผมก็เลยเลิกถ่ายวิดีโอแล้วก็เก็บมือถือนะครับ เดี๋ยวจะค่อยถ่ายใหม่หลังพักเที่ยงนะครับ
Two hours later.
วันนี้ ต่อไปก็จะเป็นพักเที่ยงนะครับ ตอนนี้ ผมอาจะไปกินพักเที่ยงนะครับ เพราะว่าผม มีกล่องข้าวแล้วนะครับผม เป็นเอ่อหมูทอดไม่ไม่สิครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับผม งั้นมาทานอาหารกันดีกว่า โอ้โห โอ้มีของกินอร่อยจริงๆเลย แต่เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ โอ้มาดู ข้าง ก็มีข้าวเหนียวกับหมูปิ้งนะครับข้าวเหนียว อร่อยจริงๆเลย บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ ครับงานนี้ เพื่อที่จะมา ไปสัมผัสร้านไวท์คาเฟ่หน้าวิทยาที่ในวิทยาลัยผมนะครับ ไปดูซิว่า ร้านไวท์คาเฟ่มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับร้านไวท์คาเฟ่ครับ โอ้โหไวท์คาเฟ่อ้าวสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับอาจารย์นัทอย่าลืมติดตามผมนะครับ
โอเคครับ
อ๋อ ป้าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมมา walking ทัวร์วิทยาลัยครับผม
อ๋อเหรอ
ช่วยโปรโมทให้ช่วยโปรโมทช่องผมนะครับ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ครับ
ได้ค่ะ
กด subscribe ด้วย
ได้ครับ
อ้าวแล้วพี่ครับพี่ครับสวัสดีครับ
โปรโมทกดไลค์กดแชร์
อ๋อผมมาจากช่อง Time Mazine นะครับ
ค่ะ
ก็มาท่องว่ามาเรียนที่วิทยาลัยครับ อย่าลืมฝากติดตามช่องนี้นะครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะ กดไลค์นะ
กดไลค์กดแชร์ครับผม
Five minutes later.
โอ้ถึงแล้วครับเรียนสัมมนาครับผมโอ้โหมาแล้วอ้าวขออนุญาตครับสวัสดีครับผมอาจารย์อาจารย์ อาจารย์ครับกับอาจารย์ดอลล่าร์ครับ
สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดเหรอครับ
ครับผมเป็นผมเป็นยูทูบเบอร์ช่อง Time Mazine ครับผม
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เรือนสุมนานะคะที่วิทยาลัยเทคโนโลยีทักษิณาบริหารธุรกิจก็มีเครื่องดื่มในเรื่องของกาแฟ
ครับผม
หรือว่ามียำนะคะหรือว่าเป็นพวกอาหารเบเกอรี่ก็มีขายใครสนใจในช่วงพักกลางวันก็สามารถแวะมารับประทานได้เลย
ใช่ครับ และยังไงล่ะครับ
ครับผม
ก็มาท่านผมเป็นช่องยูทูบเบอร์ชื่อ Time Machine ครับผม
ครับอย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องทางด้วยอ่า
รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ
Two hours later.
อ๋อ so good good evening teacher good evening good evening teacher
ทำอะไร What are you doing?
I อ่าผม I'm I'm but I'm playing program
Okay.
program show is work my work teacher
Really? I saw you do some like YouTube, right?
Yes, I'm YouTuber named Time Machine.
Wow. What is the name of it? What what?
My name is Subagakusi.
No, no, I mean, sorry, uh, your channel.
Time Machine
Oh, okay.
of Get by GameCube Entertainment
Oh, what is about?
from my company.
Okay. The internet entertaining for what?
Our is a variety show.
Okay, nice.
Variety show. Thank you, teacher.
Nice. Bye bye.
Please like, share, subscribe.
Okay, sure.
And uh, bye bye, teacher.
Bye. Bye.
Five minutes later.
เอาละครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่อามอรินีรามอินทราครับผมผมเพื่อที่จะไปซื้อแมคโดนัลด์เข้ามากินที่บ้านนะครับ หรือไม่สิครับมากินที่บ้านนะครับ ตอนนี้ใช่แล้วครับ ถือว่างั้นเราไปที่แมคโดนัลด์กันดีกว่าครับเฮ้ยคุณผู้ชมครับ วันนี้สนุกมากเลย วันนี้สนุกมากๆเลยนะครับสำหรับการผจญภัยของผมในวิทยาลัยนะจนถึงอมรินีตอนนี้นะครับ และการผจญภัยของผมก็จบลงจบลงอย่างด้วยประการฉะนี้นะครับสำหรับคนสำหรับใครอยากให้ผมไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ก็พิมพ์ข้อความใต้คลิปนี้เลยนะครับผมและติดตามชมคลิปต่อไปในวันหลังนะครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไม่พลาดรายการต่างๆจากช่อง Time Machine มือของคุณฮีโร่คนนี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ อยากให้ผมทำกับเรื่องอะไรต้องโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลากันเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ